ให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นเห็นไหมนี่ได้แล้วนะ present tense นะคะ present tense อ่ะเดี๋ยวพี่เรียกถามน้องฟ้านิดนึงว่า present tense มันคือเวลาช่วงไหน แล้วก็ใช้ verb ยังไงอ่ะฟ้าตอบเลย
ปัจจุบัน
ปัจจุบันใช้ verb ช่อง
หนึ่ง
หนึ่งเออดีมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นประธานเอกพจน์ verb เติม
เอ่อ verb เติม s
ดีมาก เออ ตรงนี้โฟกัสเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
เออ เลิศอ่า นี่คือ present tense นะ เดี๋ยวพี่จะเขียนไปหรือว่าเขียนตามพี่เลย present tense นะ อ่า ก็คือเป็น verb ช่องหนึ่งปัจจุบัน ใช่ไหม ปัจจุบัน เออ จริงๆไม่ต้องเขียนหรอกได้เนาะ เออ แล้วก็อันนี้รู้เองเลยนะ ประธานเอกพจน์ verb เติม s นะ โอเค คราวนี้มาถึง past tense บ้าง อ่า past tense ทีนี้พี่ถามแบมบู อ่า ขอ ขอเสียงน้องแบมบูหน่อยค่ะ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้ให้พี่เขา support นะคะ โอเค ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะถามฟ้า อ่า ถาม โทษทีถามโฟกัส โฟกัสจำ past tense ได้ไหมลูก
จ
แป๊บหนึ่ง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ โฟกัสจำ past tense ได้ไหม
ำจำไม่ได้ค่ะ
ลืมแล้วเหรอ ถามจริง โฟกัสลืมเลยเหรอ
จริงๆค่ะ ค่ะ
โอ้โห โฟกัส แล้วคะแนนสอบออกยัง
ออกแล้วค่ะ
คะแนนสอบออกยัง เฮ้ย เป็นไงได้คะแนนดีป่ะ
ออก ก็ดีอยู่ค่ะ
จริงเหรอ ไอ้ที่ ไอ้ที่เราติวๆกันไปอะนะ
ค่ะ
เหรอ แล้วได้เท่าไหร่ เอาบอกคะแนนมาเลยมา คะแนนได้เท่าไหร่ลูก
ได้สิบหกค่ะ
เต็มเท่าไหร่
เต็มยี่สิบค่ะ
โอ้ย หนูได้คะแนน เฮ้ย หนูได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่หนูได้เกรดสี่เลยเนี่ย
แต่โรงเรียนหนูยังตีว่าเป็นเกรดสามจุดห้าอยู่
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องได้เก้าสิบอัพ
เฮ้ย พี่ว่าเอา เอา เอาตรงนี้ดีแล้วแหละอะจาก จากเราที่ตอนแรกเราสอบตกมาเราได้ขนาดนี้ถือว่า เฮ้ย หนูพอใจป่ะเนี่ย ถามจริง
พอใจมากเลย
เออ ดีแล้วล่ะลูก นั่นน่ะ พี่ว่าเทอมนี้แหละเดี๋ยวเทอมนี้เราเอา แล้วมีคนมาถามไหมว่าเออทำไมดีขึ้นอะไรเงี้ย มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี <laughs> ไม่มี แล้วแล้วแม่แล้วแม่ชมไหม
แม่ก็บอกว่าหนูทำได้ดีกว่านี้อีก
โอ้โห สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้น้อง เดี๋ยวให้ให้แบมบูพูดแล้วนะ past tense เวลาช่วงไหน อ่ะ past tense เวลาช่วงไหน ฮะ past tense เวลาช่วงไหนลูก
ไม่รู้ค่ะ ลืมแล้ว
ลืม โหลืมเหมือนโฟกัสเลยไม่เป็นไร past อ่ะให้พี่ฟ้าถาม ให้พี่ฟ้าถาม เอ้ย ให้พี่ฟ้าตอบอ่ะพี่ฟ้าช่วยตอบหน่อย past tense เวลาช่วงไหน
ปัจจุบัน
past past ที่รัก past
นี่อดีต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 
เอ อ ทุกคนอ่ะ past tense อดีต เนี่ย หนูจดเนี่ย พี่ว่านะหนูพวกเราทวนความรู้เดิมๆก่อนดีกว่า อดีตใช้ verb ช่องเท่าไหร่
ช่องสอง
เออ verb ช่องสองอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปถามคนอื่นบ้าง verb ช่องสองโฟกัส verb ช่องสองเติมอะไรจำได้ไหมเดี๋ยว verb ช่องสอง verb ช่องสองทำไงให้ verb เป็น verb ช่องสองอยู่กับพี่ปะเนี่ยโฟกัส
อยู่ค่ะ
เออจำได้ไหม verb ช่องสองเอามาเติมอะไร อ่ะใบเติม e
อี ดี
ถูกต้อง เลิศ ed เออ ยังจำได้อยู่นะ แบมบูได้อยู่นะ เอาแค่วันนี้เอาแค่อดีตปัจจุบันอนาคตทวนของเก่าๆพอ ไม่เอาอะไรมากเนาะดีไหมอ่ะทุกคนเห็นด้วยนะ โอเค อ่ะทีนี้เรามา future อ่ะ future future tense อ่ะอันนี้ตอบได้แน่นอน เออ ตอบได้แน่นอน อ่ะแบมบูแบมบูกับโฟกัสช่วยตอบเลย
ครับ
future tense เวลาช่วงไหน
อนาคต
เออ สุดยอด เพราะว่ามันมีปัจจุบันมีอดีตไปแล้วเหรอสุดท้ายมันต้องมีอนาคตแล้วแหละนะ อ่ะอนาคตต้องมีคำว่าอะไร พี่ฟ้าหายไปพี่ฟ้า อนาคตต้องมีคำว่าจะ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 ภาษาอังกฤษว่าอะไรจะ
วิว
วิว
เออ ดีมาก will will บวก verb ช่อง will บวก verb ช่อง will บวก verb ช่องอะไร
หนึ่ง
เออ ใช่ เพราะว่าจำไว้เลยอนาคตเนี่ยมันเริ่มต้นจากปัจจุบันนะ will ก็ต้องบวก verb ช่องหนึ่งโอเคปะทีนี้อ่ะพี่จะมี test ง่ายๆนะ ให้พวกเราทำนะอ่ะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนดูหน้าจอตรงนี้แล้วจดจำเอาไว้นะอ่ะจำยังนะ test ที่พี่จะให้คือสมมติถ้าพี่พูดคำว่า yesterday อ่ะแล้วพี่จะให้เลือกพี่จะมี verb ให้เลือกแล้วให้หนูเลือกว่าเฮ้ย yesterday เนี่ยมันน่าจะไปคู่กับตัวไหน โอเคไหมแต่พี่มี verb ให้เลือกนะ อันนี้เอาแค่ความเข้าใจพื้นฐานก่อนอ่าจำให้ได้ปัจจุบันอ่าปัจจุบันใช้ verb ช่องเท่าไหร่พี่ฟ้าพี่ฟ้า ปัจจุบันใช้ verb ช่องเท่าไหร่
ค่ะ
ปัจจุบันใช้ verb ช่องเท่าไหร่
ช่องหนึ่งค่ะ
เออ ปัจจุบันใช้ verb ช่องหนึ่งอ่าโฟกัส
ช่องหนึ่งค่ะ
อดีต verb ช่อง
สองค่ะ
สองเออสองนี่มันคือเติม ed ไม่มันก็เปลี่ยนรูปไปเลยถูกปะเออไหนหนูลองยกตัวอย่าง verb ที่มันเปลี่ยนรูปซิลูกหนูเหลืออะไรบ้างจำได้ไหม Go อ่ะ go เออเออคำว่า go ไปอ่ะ go ไปอ่ะอ่ะเป็นอดีต
Went gone
เออ go went gone อ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะของแบมบูเนี่ยอ่ะอนาคตใช้ verb ยังไง อนาคต
ใช้ verb ช่องที่สอง
อนาคต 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 ต้องมีคำว่าจะอนาคต เร็วเร็วเร็วอนาคต มองสิลูกมองมองที่กระดานเห็นยัง
อยู่
will เออ อนาคตจะต้องมีคำว่าจะ อย่างนั้นทุกคนจบนะตรงนี้นะ พี่ลบแล้วนะ พี่ลบกระดานนี้แล้วทุกคนเห็นด้วยนะ ลบนะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ลบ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  อ่ะ โอเค ทีนี้เอาใหม่ อ่ะ พี่จะมี verb ให้เลือกอยู่ อันนี้คือตัวให้ให้เลือกนะ อ่ะ มีอยู่สามตัว มีคำว่า gave อ่ะ แล้วก็มี give เออ แล้วก็มีคำว่า will give อ่ะ อย่างนี้นะ ให้เลือกสามตัวนะ เดี๋ยวให้แต่ละคนตอบนะ โอเคนะ หนูจะเลือกตัวไหนก็ อ่ะ แต่เดี๋ยวเราทำความเข้าใจพื้นฐานก่อน gave gave เป็นเวลาช่วงไหนพี่ฟ้า
ช่องหนึ่งค่ะ
gave gave โดนหลอกเปล่า
เอ้ย
เฮ้ยเธอว่าอันไหนน่าจะเป็นช่องหนึ่ง
หึ
อันไหนน่าจะเป็นช่องหนึ่ง ไอตัวที่เราคุ้นๆสิมันต้องเป็นช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่งกิฟต์เจฟช่องสอง
เออช่องหนึ่งคือคำว่า give เออ โอเคไหมช่องหนึ่งคือ give เออ
ค่ะ
แล้วโฟกัส gave เป็นช่องที่
ช่องที่สองค่ะ
เออ เป็นเวลาช่วงไหน
เป็นเวลาช่วงอดีตค่ะ
เออ จบ เนี่ย แบมบูเนี่ย อันนี้ตอบมาสามครั้งแล้ว แบมบู will give เวลาช่วงไหน มีให้เลือกระหว่างอดีตปัจจุบันกับอนาคต อ่ะ สู้ๆ แล้ว มีคำว่า will will แปลว่าอะไรลูก will แปลว่า จะ ฉะนั้นน่ะ พอเห็นคำว่าจะ หนูว่าแบมบูหนูว่าเป็นเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต
อนาคต
ถูกต้อง โอเค ทุกคนต้องเข้าใจว่าคำแรก gave คืออดีต give คือปัจจุบันและ will give คืออนาคต ทีนี้พี่จะให้ keyword แล้วนะ อ่ะ ใครจะเริ่มก่อน ใครอยากเริ่มก่อน แบมบูอยากเริ่มก่อนไหม หรือว่าให้ให้สิทธิ์พี่ฟ้าในการเริ่มก่อนอะ
ให้หนูเล่นก่อน
ให้อะไร
ให้แบบมู
ตกลงว่าให้สิทธิ์
ให้หนูหนูหนู
อะไรนะ จะเริ่มเองใช่ไหม
หนู
เริ่มก่อนนะ อ่ะ โอเค พี่อ่ะจะให้คำว่าแบมบูเริ่มก่อน อ่ะแบมบู next week แปลว่าอะไร next week อ่ะ next week แปลว่าอะไรลูก next week
เดือนอะไรไม่รู้
อ่ะ week แปลว่าสัปดาห์ next next นี่เกิดหรือยังอ่ะเอาเอาความรู้สึกก่อน เฮ้ย เวลาเราเห็นคำว่า next next อ่ะ เห็นในทีวีอ่ะมันเกิดหรือยัง เกิดยัง อ่ะ ให้สองคำตอบหนึ่งเกิดแล้วสองยังไม่เกิด
ยังไม่เกิด
เออ next คือยังไม่เกิดจดไปเลยคำว่า next คือสิ่งที่ยังไม่เกิด ฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อ next week เนี่ยมันแปลว่าสัปดาห์หน้าใช่เปล่า สัปดาห์หน้าใช่ไหม เออ นะ มันคือสิ่งที่ยังไม่เกิดใช่ไหม เธอจะเลือก gave give หรือว่า will give อ่าแบมบูเลือกเองเลยลูก แบมบูเอาตัวไหน เอาตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หรือตัวที่สาม สิ่งนี้ยังไม่เกิด ยังไม่เกิด ยังไม่เกิด สู้ๆ เฮ้ย อันไหนเป็นอันที่ยังไม่เกิด gave give กับ will give ลองเลือกดูอ่ะขอหนึ่งตัว หนึ่งสองหรือสามอ่ะพูดว่าหนึ่งสองหรือสามก็ได้ อ่ะหนึ่งคือ gave สองคือ give สามคือ will give อ่ะแบมบูว่าไง สิ่งที่ยังไม่เกิดอ่ะ
วันที่หนึ่ง
มันต้องเป็นอนาคตใช่ป่ะ อันไหนเป็นอนาคต gave give หรือว่า will give หนึ่งสองหรือสามอ่ะพี่บอกช้อยเลย
บูกิ
ฮะ
บูกิ
เออ ถูกต้อง เข้าใจนะ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะว่า next week ก็ต้องตอบอันที่สามนะ will give นะ เคลียร์ไหม เคลียร์นะผ่านไป
ค่ะ
อ่ะ ต่อมาของโฟกัส อ่ะ ทวนง่ายๆ เอาคำว่า yesterday โฟกัสเลือกอันไหน gave give หรือว่า will give อันนี้เนื่องจากเราหายกันไปนานนะ จริง ๆ ตรงนี้เราผ่านกันมาหมดแล้วเนาะ เออ อ่ะ โฟกัสอยู่ปะลูก
อยู่ค่ะ
เออ ดีมาก โฟกัส yesterday แปลว่าอะไร เพื่อนๆช่วยช่วยดูด้วยนะ yesterday แปลว่าอะไร
อยาก
เมื่ออะไรลูก เมื่ออะไร yesterday เมื่อ
เมื่อวานนี้
อยากตอบ
เออ อยากตอบ <laughs> เดี๋ยวก่อนเพื่อนตอบไปแล้ว อ่ะ เมื่อวานนี้ ฉะนั้นเมื่อวานนี้อ่ะ หนูคิดว่ามันเป็นเวลาช่วงไหน อดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต
อดีต
อดีต ฉะนั้นหนูเลือกอะไรลูก
เอฟ
หนึ่ง สอง หรือสาม เลือกอะไรนะ
หนึ่งค่ะ
ถูกต้องค่ะ yesterday หนูต้องเลือกคำว่า gave ค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่หนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ พี่ฟ้า พี่ฟ้าเอาคำนี้ไป usually usually แปลว่าอะไร
อืม
ลืมยัง
Usually
อ่ะ ใบเพิ่ม always
อืมอ๋ออ๋อ
อ๋อ ว่า <laughs> ขำ เฮ้ยมันเป็นมันเป็นเวลาช่วงไหนเอางี้ก่อนคิดก่อน
เป็นปัจเป็นปัจจุบันปัจจุบัน ปัจจุบันค่ะ
เออ มันเป็นปัจจุบันมันแปลว่าปกติใช่ป่ะ ฉะนั้นหนูเลือกอันไหน
กีฟค่ะ
เออ โอเค เนี่ย หนูก็จบง่ายๆตรงเนี้ยนะคะ
เย้